สวัสดีครับ สมาชิก มาตามดวงทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิกท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมจะมาวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิด ราศีกรกฎครับ ดวงชะตาชีวิตของท่านในรอบเดือนมีนาคมครับตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับจะเป็นเช่นไร สุขภาพการ เงิน เรื่องของการประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานชีวิตความรัก ชีวิตครอบครัวโชคลาภลอยที่จะบังเกิดขึ้น กับท่านสมาชิกท่านผู้ชมในรอบเดือนมีนาคมจะเป็นเช่นไรผมก็จะมาวิเคราะห์ วิจารณ์ให้เป็นแนวทางเป็นทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิต ประจำราศีเกิดนะครับ ท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกรกฎครับ ดวงดาวที่โคจรสถิต ส่งผลกระทบต่อดวงชะตาชีวิตของท่าน ที่ทำมุมเก้า ร้อยองศาก็ดีครับเก้าสิบองศาก็ดีนะครับ และทำมุม เจ็ดสิบ ห้าองศาก็ดีครับจะเป็นเช่นไรนะครับมาดู แนวทางทัศนะความรู้ดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ ดวงดาวที่โคจรสถิต อยู่ในเรือนของราศีกรกฎทับอกลัคนาเกิด นะตอนนี้ไม่มีดวงดาวที่โคจรสถิตนะครับแต่ ในราศีมังกรครับที่ราศีตรงข้ามทำมุมเก้าสิบองศานะครับ มีดวงดาวอยู่ด้วยกันสามดวงครับ มีดาวพฤหัส ดาวพุธ ดาวเสาร์เป็นดาวเกษตรอยู่ในตำแหน่งของ ราศีมังกรนะครับในเรือนของปัตตนิครับฉะนั้น ท่านที่เกิดราศีมังกรนะครับราศีราศีกรกฎครับในช่วง เดือนมีนาคมนะครับดวงดาวที่สถิตอยู่นี้จะส่งผลอิทธิพลให้ท่านมีความ เป็นอยู่มีความโชคดีอย่างไรก็มาดูกันต่อครับ เรื่องของสุขภาพครับดาวเจ้าเรือนของราศีกรกฎนะครับ ดาวเจ้าเรือนคือดาวจันทร์ดาวจันทร์มาอยู่ในตำแหน่งของดาวพุธครับ ดาวจันทร์เดินดีครับสุขภาพของท่านก็เดินดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงเดือนกุมภาพันธ์สุขภาพแข็งแรงดีโรคภัยไข้เจ็บไม่เบียดเบียนครับไม่มีครับ ในช่วงนี้ครับส่วนเรื่องของ หลักทรัพย์การเงินการทองนะครับดาวขุมทรัพย์ เดือนของกระดุมพระครับดาวขุมทรัพย์คือดาวอาทิตย์ครับดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์ในช่วงนี้ครับช่วงเดือน มีนาคมครับดาวอาทิตย์อยู่ในตำแหน่งของ ราศีกุมซึ่งเป็นราศีมรณะครับราศีมรณะหลักทรัพย์การเงินการทองจะส่งผลเสียให้กับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ หรือท่านที่เกิด ดาวอาทิตย์ถ้าเป็นดาวในตำแหน่งเดินดีครับก็มาว่าทักษะกันอีกทีหนึ่งครับ ถ้าดาวตำแหน่งดีก็จะส่งผลเสียถ้าดาวตำแหน่งไม่ดีก็ไม่มีผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีมังกรในรอบเดือนมีนาคมนะครับ เรือนต่อไปครับด้านของเรือนปัตตานีครับ ปัตตานีชีวิตครอบครัวชีวิตความรักนะครับ ช่วงนี้ดาวดวงดาวที่โคจรมาสถิตอยู่ในตำแหน่งนะครับในตำแหน่งนี้ครับ ดวงดาวแต่ละดวงครับดาวพฤหัสก็ดีครับดาวพฤหัสเป็นดาวส่งผลเสียอยู่แล้วครับ แต่ในเป็นดาวกาลกินีกับดาวเสาร์ครับและดาว พุธก็เป็นดาวกาลกินีกับดาวเสาร์ครับช่วงนี้มีปัญหาความขัดแย้งทางความคิดกันบังเกิดขึ้นชีวิตในครอบครัวอาจจะมีปัญหาบ้างกระทบกระทั่งกันบ้างนะครับในช่วงนี้ครับ หรือท่านที่ อยู่ใน เกณฑ์ที่ท่านจะมีโชคมีลาภได้หลักทรัพย์หลักฐาน หรือว่าได้สิ่งที่เข้า ซื้อเกณฑ์ที่จะได้ซื้อ ที่อยู่ที่อาศัยสังหาริมทรัพย์ซื้อรถก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้มากที่สุดครับดาวคู่หุ้นส่วนครับ ซึ่งเป็นหลักทรัพย์หลักฐานของตัวของท่านครับอยู่ที่ ทักษะวันเกิดวันไหนบ้างที่จะโชคดีครับก็ต้องมาดูกันต่อเลยนะครับ ส่วนเรื่องของอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานครับ เรือนของกัมมะราศีเมษดาวเจ้าเรือนกัมมะคือดาวอังคาร ดาวอังคารจะส่งผลเสียครับส่งผลเสียเพราะดาวอังคารไปเป็นดาวประเกษตรครับอยู่ในตำแหน่งของราศี ในราในราศีพฤษภครับอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับช่วงนี้ครับการเงินการงานนะครับเกิดความ ประกอบอาชีพหน้าที่การงานสิ่งใดก็ตามช่วงนี้ความ ขยันหมั่นเพียรอาจจะลดน้อยถอยลงไปครับในช่วงเดือนมีนาคมครับ ส่วนเรื่องของราภะโชคลาภเขาเช่นเดียวครับราภะโชคลาภดาวราหูสถิต ดาวราหูสถิตในเรือนของราภะโชคลาภลาภลอยจะมีโชคลาภเป็นบางคนบางท่านนะครับ บางท่านอาจจะส่งผลเสียครับเพราะดาวราหูตกเรือนของดาวศุกร์ราหูดูดทรัพย์ราหูขัดโชคขัดลาภมีมากพอสมควรครับแต่ไม่ถึงกับเป็นกับทุกวันเกิดนะครับ อ่าต้องมาดูทักษะวันเกิดประกอบอีกทีหนึ่งนะครับนี่คือการวิเคราะห์พิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีกรกฎครับราศีกรกฎในรอบเดือนมีนาคมครับมาดูทักษะ วันเกิดประกอบครับไล่ตั้งแต่วันอาทิตย์เป็นต้นไปครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ราศีกรกฎครับ อาทิตย์เป็นบริวารบริวารดาวบริวารดาวอาทิตย์ถ้าตามไล่จำ จากราศีบริวารตกมรณะบริวารตกมรณะเปลี่ยนเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของ มีการซ่อมแซมบำรุงรังรักษา อ่าเรียกว่าข้าวของเรียกว่าบริวารนะครับมีการซ่อมแซมบำรุงอุปกรณ์เครื่องใช้เครื่องมือครับ ระวังเรื่องเครื่องประดับประดาตกแต่งเสียหายหล่นหายครับช่วงนี้ครับเป็นดาวอาทิตย์ครับประดับประดาตกแต่งนะครับดาวศุกร์นี่เสียด้วยนะครับ ดาวประดับประดาตกแต่งเสียหายนะครับส่วนดาวจันทร์ครับอายุสุขภาพแข็งแรงดีนะครับ จันทร์เป็นอายุสุขภาพแข็งแรงไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับวันอายุเดช ดาวอังคารคือเดชเดชนะครับดาวเดชดาวเดชเดินอยู่ในเรือนของลาภะพลัง อำนาจโชคลาภต่างๆครับช่วงนี้ครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลอยทั้งหลาย ท่านที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นเกณฑ์ที่จะต้อง เกณฑ์กล้าได้กล้าเสียแต่ไม่คุ้มเสียครับต้องระวังด้วยนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ก็ไม่สู้จะดีเท่าที่ควรนะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภนะครับ ท่านเพราะว่าจิตใจฮึกเหิมในช่วงเดือนมีนาคมครับเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเกณฑ์ที่ต้องติดลบมีปัญหามีมากพอสมควรนะครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวสีคือดาวพุธดาวสีเล็งลัคนาเกิดนะครับได้คู่หุ้นส่วนเข้ามาครับมีโชคเป็นลาภได้คู่หุ้นส่วนเข้ามาในที่นี้คู่หุ้นส่วนนี้ เย็นท่านที่จะได้ทำธุรกรรมการเงินการทองหรือว่าทำธุรกรรมสินเชื่อต่างๆทำธุรกรรมซื้อที่อยู่ที่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ซื้อรถเกณฑ์ที่จะต้องได้ก็มีมากที่สุดนะครับช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีดาวสีโคจรทับครับ วันอายุเดชสีมูละ ดาวเสาร์คือดาวมูละได้หลักทรัพย์หลักฐานมั่นคง ได้ที่อยู่ที่อาศัยมั่นคงนี้ครับท่านที่เกิดใน วันอาทิตย์ราศีกรกฎในรอบปี สองพันหกสิบสี่ ครับจะประสบความสำเร็จความโชคดีกับชีวิตมากพอสมควรนะครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานก็เช่นเดียวกันครับอุตสาหะหน้าที่การงานเช่นเดียวกันได้รับตำแหน่งที่การงานมั่นคงนะครับได้รับการบรรจุเป็นพนักงาน ในรูปแบบของบริษัทในพนักงานในรูปของรัฐบาลวิสาหกิจได้รับตำแหน่งแต่งตั้งบรรจุงานมั่นคงดีครับในช่วงนี้นะครับในช่วงปี สองพันหกสิบสี่ ครับช่วงเดือนมีนาก็เช่นเดียวครับมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งที่การงานครับ วันอายุเดชศรีหัวละอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีครับดาว ราหูเป็นดาวมนตรีตกเรือนลาภะนะครับมีคนอุปถัมภ์ก้ำจุนช่วยเหลือให้โชคให้ลาภครับ มีเกณฑ์ที่ใหญ่โชคในลาภพอสมควรนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับส่วนดาวศุกร์เป็นกาลกินีตกเรือนมรณะไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับนี่คือท่านที่เกิด ในวันอาทิตย์ราศีกรกฎนะครับ วันต่อไปครับ สมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันจันทร์ครับ ราศีกรกฎครับจันทร์เป็นบริวารนะครับจันทร์เจ้าเรือนจันทร์เป็นบริวารบริวารตกเรือนสหัชชะครับ ตกเรือนสหัชชะบริวารเดินดีตำแหน่งดีเพื่อนมีเพื่อนเป็นบริวารเป็นเพื่อนฝูงดีครับอย่างเพื่อนสนับสนุนนะครับความช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับในช่วงนี้ครับบริวารอายุ สุขภาพครับสุขภาพก็มีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับสุขภาพครับอายุร่างกายแข็งแรงดีครับในช่วงนี้ครับ ร่างกายแข็งแรงดีในช่วงนี้สุขภาพอายุนะครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชคือพุธคือเดชนะครับดาวเดชดีนะครับดาวเดชเดินดีช่วงนี้นะครับเจรจาพานทีสิ่งใดก็ตามอยากเป็น มีพลังมีความสำเร็จนะครับมีความสำเร็จในการเจรจาภาษีในการติดต่อเจรจาสิ่งใดก็ตามครับมีการซื้อขายก็ตามครับช่วงนี้พลังอำนาจดาวเด่นเดินดีครับดาวเด่นเดินประสบความสำเร็จครับ ผู้สิ่งใดก็มีความเชื่อถือน่าเชื่อถือมากครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีคือดาวเสาร์ครับดาวเสาร์คือดาวสีตกเดือนปัตตานีได้เกณฑ์ได้ โชคได้ลาภได้ที่อยู่ที่อาศัยนะครับเกณฑ์ทำธุรกรรมสิ่งใดก็ตามครับช่วงนี้ครับเดินดีครับช่วง ดวงดาวชะตาช่วงท่านเดินดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับ ประสบความสำเร็จดาวสีส่งเสริมความสำเร็จให้ความรุ่งเรืองกับดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวพฤหัสเป็นดาวมูละครับดาวมูละหลักทรัพย์หลักฐานมั่นคงครับได้ที่อยู่ที่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ได้บ้านที่อยู่ที่อาศัยครับเกณฑ์ที่ท่านจะต้องซื้อบ้านทำเรื่องธุรกรรมเรื่องการซื้อบ้านซื้อขายบ้านนะครับเกณฑ์ที่ต้องได้มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับในช่วงนี้ครับการทำสินเชื่อธุรกรรมด้านสินเชื่อต่างๆผ่านนะครับ ผ่านให้ท่านมีโชคไปลาภได้รับโชคลาภจาก ดวงเกณฑ์ดวงชะตาที่ท่านจะไปได้รับโชครับลาภจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับในช่วงนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องซื้อที่อยู่ที่อาศัยอสังหาริมทรัพย์ซื้อรถเกณฑ์ที่จะต้องผ่าน ได้ในช่วงนี้ครับเดือนมีนาคมอนุมัติส่งผลให้ท่านได้รับโชครับลาภนะครับในช่วง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับนี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับวันอายุเดชศรีมุลอุตสาหะ หน้าที่การงานครับหน้าที่การงาน ดาวราหูหน้าที่การงานตกเรือนลาภะโชคลาภลอยจากหน้าที่การงานช่วงนี้ เกณฑ์ที่จะต้องได้ลาภลอยเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภลอยแบบฟุกๆมีมากที่สุดนะครับ ถ้าท่านทำงานพิเศษนะครับทำงานพิเศษเกณฑ์ที่จะต้องได้รับงานพิเศษค่าตอบแทนช่วงนี้ครับลาภลอยบังเกิดขึ้นแม้แต่เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเกณฑ์ที่จะต้องมีโชคมีลาภมีมากที่สุดนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ราศีกรกฎครับวันอายุเดชศรีหุละอุตสาหะมนตรี มนตรีครับดาวมนตรีดาวศุกร์เป็นดาวมนตรีตกเรือนมรณะช่วงนี้ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองมากกว่าครับดาวมนตรีตกมรณะคนเราทำความจุนเจริญก็คุณไม่ค่อยดีครับนี่คือ ต้องพึ่งพาอาศัยตนเองนะครับส่วนดาวอาทิตย์เป็นดาวกาลกินีตกเรือนมรณะไม่ส่งผลกับดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับสรุปโดย รวมแล้วท่านที่เกิดในวันจันทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเข้าเดือนมีนาคมเป็นต้นไปก็จะประสบความสำเร็จความโชคดีในหลายๆสิ่งหลายอย่างที่ท่านมุ่งหวังเจตนานะครับตั้งความหวังไว้สิ่งใดก็ตามท่านจะประสบความสำเร็จมีความโชคดีในรอบเดือนนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันอังคาร อังคารเป็นบริวาร บริวารตกเรือนลาภะครับ บริวารตกเรือนลาภะได้โชคได้ลาภได้ข้าวได้ของเข้ามาพอสมควรครับบางคันเป็นบริวารครับ วันอายุสุขภาพดีครับไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนดาวอายุครับ ดาวพุธเป็นดาวอายุสุขภาพดีนะครับเก็บไข้ได้ป่วยไม่มีไม่มีเก็บไข้ได้ป่วยครับวันอายุเดช ดาวเสาร์คือเดชเดชพลังอำนาจวาสนาดวงชะตาชีวิตเดชเด่นดีไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรครับเดชดีครับ สีส่วนดาวพฤหัสคือดาวสีครับดาวสีวันอายุเดชสีดาวสีประสบความสำเร็จ นะครับเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภได้รับการแต่งตั้งตำแหน่งที่การงานมั่นคงดีครับช่วงนี้ถือว่าเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตท่านที่เกิดใน วันอังคารครับวันอายุเดชสี จะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงเดือนมีนาคมครับวันอายุเดชสีมูละ ดาวมูละครับดาวมูละในที่นี้ครับดาวมูละดาวราหูเป็นดาวมูละตกเรือนลาภะ ตกเรือนลาภะเกณฑ์ที่จะต้องได้โชคลาภจากการ เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลาภลอยบังเกิดขึ้นในช่วงนะครับในช่วงเดือนมีนาคมครับในหลักทรัพย์หลักฐานครับ ส่วนดาวศุกร์เป็น วันอายุเดชสีมูลอุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานในช่วงเดือนมีนาคมนะครับช่วงเดือนมีนาคมอาจจะไม่ดีเท่าที่ควรครับเกิดความเบื่อ นะครับเกิดความเบื่อหน่ายในการประกอบอาชีพธุรกิจหน้าที่การงานที่ทำอยู่อาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะครับ หรือทำให้ท่านเกิดความเบื่อหน่ายมากกว่านะครับนี่คือในช่วงเดือนมีนาคมครับวันอายุเดชศรีมูลอุตสาหะมนตรี ดาวมนตรีก็เช่นเดียวครับดาวอาทิตย์เป็นดาวมนตรี ดาวมนตรีขาดคนมาทำความจุนนะครับในช่วงเดือนมีนาคมถ้าผ่านช่วงนั้นไปก็จะส่งผลดีครับแต่ดาวมนตรีดาวคนอนุเคราะห์สงเคราะห์อุปถัมภ์ความจุนช่วยเหลือนะครับทำการสิ่งใดก็แต่อาจจะมีความล่าช้าไปสักนิดนะครับนี่คือดาวมนตรีเสียครับส่วนดาวจันทร์เป็นดาวกาลกินีครับเด่นดาวกาลกินีตกเรือนสหจะระวังเพื่อนต้มกงทรยศหักหลังครับมีปัญหาขัดใจกับเพื่อนฝูงนะครับที่ ในรอบเดือนมีนาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันอังคารครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางวันครับ พุธกลางวันพุธเป็นบริวารบริวารเล็งลัคนาเกิดครับเป็นราศีมังกรนะครับในบริวารได้เข้าได้ของครับตรงนี้ครับเกณฑ์ที่จะต้องได้ครับ วันอายุนะครับดาวอายุเดินดีครับสุขภาพดีแข็งแรงดีไม่มีปัญหาเจ็บไข้ได้ป่วยครับ วันอายุเดชส่วนดาวพฤหัสคือเดชเดชเล็งลัคนาเกิดเดชพลังอำนาจวาสนาดวงชะตาส่งเสริมเกื้อหนุนให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตในช่วงเดือน มีนาคมนะครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีคือดาวราหูตกเรือนลาภะมีโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่านนะครับท่านที่เกิดวันพุธกลางวันครับดาวราหูนี่เป็นดาวสีจะประสบความสำเร็จส่งเสริมในดวงชะตาชีวิตท่านให้เกิดได้โชคได้ลาภลอยเพราะดาวสีอยู่ในเรือนของลาภะครับการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภลอยจะมีเกณฑ์ที่จะต้องมีโชคลาภอยู่ตลอดนะครับในช่วง ปีเดือนมีนาคมครับ วันอายุเดชสีมูละ มูละนะครับดาวศุกร์คือดาวมูละเกณฑ์ที่ต้องโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกณฑ์ที่ต้องเดินทาง มีมากที่สุดนะครับอุตสาหะดาวที่เป็นดาวอุตสาหะหน้าที่การงานตกมรณะ เกณฑ์โยกย้ายเกี่ยวกับตำแหน่งที่การงานมีมากกว่านะครับในช่วง เดือนมีนาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันพุธกลางวันครับวันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะ มนตรีครับดาวมนตรีคือดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีนะครับดาวเจนเรือนคือเป็นดาวมนตรีมีเพื่อนฝูงประถมค้ำจุนช่วยเหลือก็คุณส่งผลทิศทางดีครับ วันอายุเดชศรีมูละอุตสาหะมนตรีกาลี ดาวอังคารเป็นดาวกาลิกินีตกในตำแหน่งของเรือนลาภะขัดโชคขัดลาภพอสมควรครับในช่วงนี้ครับความคิดเห็นอาจจะมีปัญหาเรื่องกับโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นนะครับคือท่านที่เกิด ในวันพุธกลางวันครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวารนะครับเสาร์เป็นบริวารเล็งลัคนาเกิดนะครับบริวาร บริวารในที่นี้นะครับบริวารเดินดีครับตำแหน่งดีเป็นเกษตรได้ข้าวได้ของได้สิ่งต่างๆเข้ามาครับในรอบเดือนมีนาคมครับวันอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับสุขภาพครับ วันอายุเดชส่วนดาวราหูคือเดชตกเรือนลาภะได้รับการแต่งตั้งในตำแหน่งที่การงานดีนะครับในช่วงเดือนมีนาคมครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีครับดาวศุกร์คือดาวสีตกมรณะไม่ดีครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองนะครับเป็นบางเรื่องครับ วันอายุเดชสีมูละดาวที่เป็นดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางเกณฑ์เดินทางท่องเที่ยวมีครับในช่วงเดือนมีนาคมครับย้ายที่อยู่ที่อาศัยหรือว่าเกณฑ์ที่จะต้องเดินทางไกล ไปท่องเที่ยวในช่วงเดือนมีนาคมมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดครับ วัน บริวารอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวอาทิตย์เป็นดาวจันทร์เป็นดาวมนตรีมีเพื่อนอุปถัมภ์ค้ำจุนช่วยเหลือก็คุณส่งผลทิศทางให้ท่านมีความสำเร็จมีความราบรื่นในชีวิตนะครับในช่วงนี้ครับ ดาวมนตรีจนดาวกาลกินีดาวอังคารเป็นกาลกินีตกเรือนลาภะโชคลาภลอยมีการขัดโชคขัดลาภกันนะครับ เกณฑ์ที่จะต้องขัดโชคขัดลาภกันก็มีมากครับในช่วงเดือนมีนาคมนะครับนี่คือท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันเสาร์ครับเสาร์เป็นบริวาร บริวารอยู่ในตำแหน่งของเรือนของปัตตานีครับได้หลักทรัพย์หลักฐาน นะครับได้ข้าวได้ของในช่วงนี้ครับช่วงเดือนมีนาคมเดือนนี้ครับวันอายุสุขภาพดีไม่มีปัญหาครับเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีครับดาวยุเดินดีครับวันอายุเดชดาวเดชดาวราหูคือเดชเดชตกเรือนลาภะมีพลังอำนาจโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นครับส่วนดาวสีนะครับวันอายุเดชสีดาวสีดาวศุกร์คือดาวสี ดาวมีเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองไม่ประสบความสำเร็จมีมากนะครับในช่วงเดือนมีนาคมครับ วันอายุเดชสีมูละดาวอาทิตย์เป็นดาวมูละเกณฑ์เดินทางเกณฑ์โยกย้ายมีครับเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางมีในช่วงเดือนมีนาคมครับย้ายที่อยู่ที่อาศัยเกณฑ์เดินทางไปท่องเที่ยวมีมากที่สุดครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงาน หน้าที่การงานดาวจันทร์เป็นหน้าที่การงานอุตสาหะยกหน้าก็ถือว่าส่งผลสำเร็จในชีวิตตำแหน่งที่การงานที่ท่านได้ทำอยู่ครับหน้าที่การงานดีครับ วันอายุเดชศรีมุละอุสหมนตรี ดาวอังคารเป็นดาวมนตรี มีคนอุปถัมภ์ความจุนให้โชคให้ลาภครับมันเกิดขึ้นครับ มีคนช่วยเหลือเกื้อกูลให้โชคให้ลาภครับ ส่วนดาวอาทิตย์ดาวพุธเป็นดาวกาลินีเล็งธนาเกิดมีปัญหาขัดแย้งชีวิตครอบครัวมีปัญหากันนะครับ ในช่วงนี้ครับ ชีวิตครอบครัวมีปัญหาขัดแย้งกันนะครับ ดาวพุธเป็นกาลินีเล็งลัคนาเกิดจะส่งผลมีความขัดแย้งทางคู่หุ้นส่วนคู่สมรสนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ในช่วงเดือนมีนาคมนะครับ นี่คือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพฤหัสบดีครับพฤหัสบดีพฤหัสเป็นบริวารในเรือนของดาวเสาร์บริวารเล็งลัคนาเกิดถือว่าบริวารดีครับไม่มีปัญหาเลยครับวันอายุสุขภาพก็ดีครับสุขภาพความแข็งแรงดีไม่มีปัญหาครับสุขภาพเลยครับวันอายุเดชส่วนดาวศุกร์คือเดชเดชตกตำแหน่งเสียครับเดชช่วงนี้ครับความน่าเชื่อถือสิ่งต่างๆไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับวันอายุเดชสีส่วนดาวสีอาทิตย์ก็เช่นเดียวครับดาวสีเสียครับเสียไม่ประสบความสำเร็จครับนี่คือท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ วันไอในวันพฤหัสครับวันอายุเดชสีดาวสีเสียนะครับ วันอายุเดชสีมูละดาวมูละเกณฑ์โยกย้ายเกณฑ์เดินทางไม่มีครับคือท่านที่เกิดวันพฤหัสนะครับ ดาวมูละอุตสาหะหน้าที่การงานโชคลาภลอยจากตำแหน่งที่การงานมีมากครับในช่วงเดือนมีนาคมครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวดาวพุธเป็นดาวมนตรีมีคนมาทำความจนช่วยเหลือเกื้อกูลครับได้ได้คู่ครองเข้ามาที่ดีครับในช่วงนี้ครับเด่นคู่อุปถัมภ์ค้ำจุนนะครับให้โชคให้ลาภครับส่วนดาวเสาร์เป็นดาวกาลกินีเล็งลัคนาเกิดครับระวังปัญหาเรื่องขัดแย้งครับระวังปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ ในการเดินทางไปไหนมาไหนก็ตามครับระวังนะครับท่านที่เกิดในวัน พฤหัสนะครับนี่คือเกณฑ์ดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดวันพุธกลางคืนวันราหูครับ พุธกลางคืนราหูเป็นบริวารบริวารตกเงินลาภะได้ข้าวได้ของโชคลาภลอยบังเกิดขึ้นครับวันอายุสุขภาพมีปัญหาครับ มีปัญหาเรื่องสุขภาพไม่ดีเท่าที่ควรครับดาวศุกร์เสียครับสุขภาพตกมรณะเก็บไข้ได้ป่วยนะครับเป็นเป็นหายในช่วงนี้ครับวันอายุเดชส่วนดาวเดชอาทิตย์คือเดชเช่นเดียวครับดาวเดชเสียพลังอำนาจดวงชะตาชีวิตไม่ค่อยดีเท่าที่ควรครับ วันอายุเดชสีส่วนดาวสีดาวจันทร์เป็นดาวสีเพื่อนให้โชคให้ลาภช่วยเหลือประดังความจนช่วยเหลือเกื้อกูลดีครับ บริวารอายุเดชสีมูละ ดาวมูละ อังคารเป็นดาวมูละตกเรือนลาภะนะครับเกณฑ์โยกย้ายเดินเดินทางไกลไม่มีครับในช่วงนี้ครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะหน้าที่การงานดีครับอุตสาหะหน้าที่การงานส่งผลทิศทางไปในทางที่ดีครับท่านที่เกิดใน วัน พุธกลางคืนครับวันอายุวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะมนตรี ดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีครับดาวเสาร์เป็นดาวมนตรีครับดาวมนตรีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ความจนช่วยเหลือเกื้อกูล ส่งผลให้ท่านสมาชิกที่เกิดในวัน พุธกลางคืนครับมีคนทำความจุนช่วยเหลือคุณครับส่วนดาวพฤหัสเป็นดาวกาลกินีครับพฤหัสเป็นดาวกาลกินีเล็งลัคนาเกิด มีความขัดแย้งนะครับมีความขัดแย้งผู้หลักผู้ใหญ่ขัดแย้งมีความคิดเห็นไม่ตรงกันนะครับนี่คือระวังถูกต้มถูกโกงนะครับ ถูกต้มถูกโกงในช่วงเดือนมีนาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวัน ในวันนะครับ ในวันพุธกลางคืนครับวันพุธกลางคืนครับวันต่อไปครับสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดในวันศุกร์ครับ ศุกร์เป็นบริวารบริวารตกมรณะครับเสียทรัพย์เสียเงินเสียทองเสียข้าวเสียของครับไม่ดีครับวันอายุสุขภาพเช่นเดียวครับ เวลาสุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยบ่อยช่วงนี้ครับช่วงเดือนมีนาคมครับท่านสมาชิกที่เกิดในวันศุกร์ต้องระวังนะครับรักษาสุขภาพตัวเองครับ วันอายุเดชส่วนดาวจันทร์คือเดชเดชเดินนี้ครับตัวสัจจะพลังอำนาจดีครับส่วนดาวสีครับวันอายุเดชสีส่วนอังคารเป็นดาวสีตกเรือนของ ลาภะนะครับเรียกว่ามีความส่งเสริมมีความโชคดีเรื่องของการเงินการทองดีครับวันอายุเดชสีมูละ ดาว ดาวพุธเป็นดาวมูละครับได้หลักทรัพย์หลักฐานมั่นคงดีครับในช่วงนี้ครับเกณฑ์ที่จะต้อง ได้เกณฑ์ที่จะต้องซื้อหลักทรัพย์หลักฐานนะครับถือว่ามีความสำเร็จมีความโชคดีในชีวิตครับวันอายุเดชสีมูละอุตสาหะในที่การงานดีครับ อุตสาหะในที่การงานดีมนตรีดาวพฤหัสเป็นดาวมนตรีมีคนอุปถัมภ์ความจุนช่วยเหลือเกื้อกูลนะครับในช่วงเดือนมีนาคมส่งผลให้ท่านที่เกิดในราศีกรกฎมีความโชคดีครับส่วนดาวกาลกินีดาวราหูเป็นดาวกาลีตกเรือนลาภะขัดโชคขัดลาภไม่ดีเท่าที่ควรครับเย็นเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไม่ดีเท่าที่ควรในช่วงเดือนมีนาคมครับนี่คือท่านที่เกิดในวันศุกร์นะครับ สรุปโดยทั่วไปแล้วนะครับท่านท่านสมาชิกท่านผู้ชมที่เกิดราศีกรกฎครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดวงชะตาชีวิตท่านจะประสบความสำเร็จในในหลายอย่างนะครับสิ่งใดก็ตามที่ท่านมุ่งหวังเจตนา สิ่งนั้นก็จะประสบความสำเร็จให้ท่านนะครับในรอบเดือนมีนาคมครับนี่คือการวิเคราะห์วิจารณ์ดวงชะตาชีวิตของท่านที่เกิดราศีกรกฎในรอบเดือนมีนาคมตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่ผมวิเคราะห์ เกี่ยวกับดวงดาวที่โคจรสถิตให้กับสมาชิกดูเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับ ขอบคุณสมาชิกมาตามดวงทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตประจำราศีเกิดประจำวันเกิดที่ผมวิเคราะห์วิจารณ์ให้เป็นแนวทาง เป็นทัศนะให้ทัศนะความรู้เรื่องดวงชะตาชีวิตกับสมาชิกท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการวิเคราะห์ดวงชะตาชีวิตให้กับสมาชิกท่านผู้ชม ได้ติดตามรับชมกันอีกใน ราศีต่อไปครับในเดือนต่อไปครับ ในคลิปนี้ขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนนะครับประกอบอาชีพการงานสิ่งใดก็ตามให้มีความสำเร็จความโชคดีเงินทองไหลมาเทมาทุกคนทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ